สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะสุหม่องสุบอล ทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ ในขณะนี้นะครับเนาะครับพี่น้องมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์กับพามาเบิ่งงัวคือเก่าล่ะครับ พามาเบิ่งงัวมาเลี้ยงเอางัวมาเสือเอางัวนะครับเนาะ เอาท่านใดที่กำลังมองหางัวไปเลี้ยงนะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นงัวแม่ม่านบ่ว่าจะเป็นงัวแม่ลูก หาบ้านพ่อสอบไปเห็น พามาเบิ่งเอาครับ พิกัดมื้อนี้อยู่บ้านสงเปือยตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับเส้นทางก็จากออกจากสารคามมาท่องร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นแล้วมากอยากได้ครับเบอร์ขึ้นไว้ทา หรืออยากเบิ่งตัวจริงกะที่อยู่ผมแจ้งไว้ข้างต้นนี่ครับมื้อนี้เป็นงัวของผู้ใดเนาะครับแนะนำเพิ่นเนี่ยครับ
ห้อยดิวครับ
ห้อยดิวเนาะ
ครับห้อยดิวครับ
นี่อ่ะห้อยดิวมื้อนี้เฮามีงัวจากแม่จากตัวจากคมครับมื้อนี้
มีสองโคมกับอีกสองแม่ครับแม่ท้อง
สองโคมกับอีกสองแม่ท้อง
ครับแม่ท้องใกล้คลอดเดือนนี้ครับเดือนหน้าเนี่ยครับ
โอ้โอ้ผมมาน่าสนใจ
ครับ
เดือนหน้านี่แม่นเนาะ
ครับต้นเดือนครับก่อนสงกรานต์ครับ
เอาเบิ่งกันแม่นี่เลยเนาะ นี่บ่ครับแม่ท้องแม่นี่บ่
แม่นครับแม่ท้องครับท้องพริก้แดง
โอ ท้องกับพริกแดงเด้อครับเด้อเอา เบิ่งเมื่อทับเนาะ1 กรกฎาคม64ครับ กำหนดคลอดไว้15 เมษายนก็คือใกล้เดี๋ยวต้นนี้เนาะ
แม่นครับสูง145บวกครับผมตัวนี้
ความสูง145บวกครับ กับพริกแดงลูกตัวใดครับนี่พริกแดง
ว่า ลูก ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
สดๆเลยครับ
ถือว่าได้สดได้เนาะ
ได้สดครับ
เอาพี่น้องเด้อครับนี่ลูกพริกแดงครับ ลูกตัวที่สองในท้อง สูงมี145ราคาเปิดไปสำไหนครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้72,000ครับพร้อมส่งครับผม
72,000พร้อมส่ง
ครับผม
ส่วนการรับประกันเด้
รับประกันตำหนิสากลครับผมขาถูกขาถอนสีโค้งสุดหน้าด่างหางดอกขึ้นเงินปัจจุบันครับ
อ๋อ
ให้ค่าเลี้ยงพร้อม บ่ยาก
โอ้ ขันไปนี่ขันเห็นส่วนหมูที่ว่ามานี่คือขึ้นกันมา
แม่นครับขึ้นเงิน
ค่าเลี้ยงมี
ค่าเลี้ยงมีครับเพราะว่าผมการันตีแล้วตรวจสอบแล้วครับ
ราคาเขาตั้งไว้ก็คือสามารถ
ต่อรองได้คุยกันได้ครับเว้าถือใจให้ฟรีก็ได้ครับ
ต่อได้ โอ้ครับขอทานแล้วบ่เนี่ย
ครับผม
ส่งให้พร้อมเลยเขามีรถส่งพร้อมบ่
มีครับมีรถส่งพร้อมครับ
เอาหอยมิ้วเนาะ
ครับ
เอาบัดนี้สิพาเบิ่งตรงตัวแม่นี่เด้อครับว่าเป็นตาซื้อเป็นตาเอาไปเลี้ยงบ่ครับนี่เมษานี่ครับนี่เล่นสงกรานต์ ได้ต้มน้อง จะร้องกันเลย
เงาหางไงครับเงาหางไงครับนี่
ไปรุ่นเอาเด้อครับลูกที่ท้องเพิ่นสิเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
ยอด
แดงคักบ่แดงคักแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ทรงดีเติบมันบ่ แข้งขาด้วยครับ เครื่องดำ ขาดีนมชัดเจนเลยเนาะ
นมชัดเจนบ่มีติ่งครับ
นี่ นมชัดเจนขาเบิ่งเล็บเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเล็บเล็บนี่ก็สภาพโอเคเลยครับนี่
เล็บมาสวยครับ
ภาพสวยๆเลยเนาะ ปานหัวสาวซ้ำน้อยพละเล็บมา นี่มาเบิ่งหน้านะครับเนาะ ขอบตาไม่ดำขอบหูไม่ดำครับหน้าขาไม่เลื่อๆข้อลึง
ไม่ต้องพูดถึงครับครบสวยครับ
กระชับครับลึงกระชับท้อง แม่นี่เองเป่งหมดได้นี่ เนาะ
แมนครับ
หนาก็ถือว่าได้สดแล้วเนาะ
แมนครับ
ลูกสองก็ถือว่าสดแล้วพี่น้องผู้ใดที่ กำลังหางัวไป เป็นแม่พันธุ์ครับ ลอง เบิ่งแม่นี่เบิ่ง เพิ่นก็ทับ พอพันเลือนร้อยพนละให้ย่างโก้ย่างงามพนละ เบิ่งแม่นี่เป็นท้องสีอ่างๆจักหน่อยเนาะ
ครับท้องใหญ่
ขาน้อยๆบ้านเฮาว่างัวดูกหมูผู้ลางคนว่า งัวดูกหมูนี่เพิ่นสิให้ลูกงาม กินหญ้าเก่งซุ่มนี่เนาะนี่อ่างดีเติบเด้อตัวนี้ ให้ว่ามันใกล้คลอดแล้วนะ
อ่างใหญ่ปากใหญ่ ครับผมใกล้คลอดแล้วครับ
เป็นอ่างใหญ่เติบ เครื่องดำห้างเพิงด้วยครับในเครื่องพุ่นอ่ะห้างเพิงย้อนโอนต้นด้วยครับพุ่นนี่ เขาลักษณะเขาตำราแหละพี่น้องตัวนี้ สูงกว่า145ราคาอีกเท่านึงครับ
72,000 บาทครับ
72,000 บาทอ่ะพี่น้องเอาไปลุ้นเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งอยู่นี่ยังพันพอตำนี้เนาะ72,000 บาท แดงพอดีพ่อในแดงแสบตาด้วยครับเด้อ <laughs> แดงอยู่พอดีหนางามหนางามครับตัวนี้หนางามพุ่นอ่ะ งัวก็นิสัยเชื่องๆเด้เนาะ
เชื่องครับเชื่องครับบายได้รูปได้ครับ
นิสัยดีครับนี่บายได้รูปได้นี่ ลูกหลานเห็นแล้วก็ซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงก็ อ่ะแนะนำครับตัวนี้อ่ะเป็นตาเนาะเป็นเนาะนี่มาแหลกเนาะตัวต่อไปเป็นง้อโค้มแม่ลูกครับ
แม่นครับงัวโคมแม่ลูกครับ
อ่ะไปเบิ่งโค้มแม่ลูกดีงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชุดต่อมานี่เป็นแม่ลูกประเภท แม่งัวไทยสีหนาหนาลูก เก่งแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
โคมแม่ลูกลูกพ่อใดเนาะตัวนี้หน่อยๆตัวนี้โอ้ลูกทศพลครับ
ผสม ทศพลครับ
ไว้แสด116 นี่ครับ
แม่นครับ
เจ้าทศพลเอา มาเบิ่งทางนี้เนาะ ข้างสองกันบ่นี่
แม่นครับติดข้างสองอายุกับเดือนกว่าครับเดือนหนึ่งมันเดือนกว่าเดือนหนึ่ง ตามใบมันนะ
นี่บ่
ครับ
5 กุมภานี่เนาะ
แม่นครับ
คลอด5 กุมภา65นี่ครับนี่
ครับ
ตัวนี้ลูกสาวของทศพล นับจากกุมภามาหอดมือน้ำเฮานี่ก็เดือน
เดือนเศษ
นี้น้อยนี่ตัวนี้เนาะ
ครับแม่นครับ
โอ้
หลังกำลังแตกครับ หลังกำลังแตก
แม่งัวไทยลูกตัวที่ใดเพิ่นนี่
ลูกแรกเลยครับงัวสดๆเลยครับ
โอ้เป็นงัวลูกแรกเด้อครับตัวนี้ หลังกว้างดีได้ไหมนี่เนาะพุ่นน่ะหน้าใหญ่
หลังกว้าง
สูงหลายไปได้เนาะแม่เพิ่นนี่เนาะ
สูง137ครับ
แม่สูงอยู่137ขอบตามีดำขอบหูมีดำหน้าขามีดำ
เครื่องครบครับ
นมชัดเจน มาเบิ่งด้านดากด้านหางนะครับ โค่นหางใหญ่ตัวนี้กล้ามขาใหญ่ ลูกสาวกำลังได้เดือนน้อยๆนี่ โอ้กำลังแตกตัวนี้เนาะ
แม่นครับหลังกำลังแตกครับเลี่ยมตัวดีครับ เลี่ยมตัวดีครับทั้งขาง
ลำตรงลำตัวเขาทาเนาะ
แม่นครับหนังดีเลี่ยมตัวดี
ช่ว ง5 เดือนเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับกำลังสิแตก
ลูกทศพลนี่ถ้าเบิ่งช่วง 4-5 เดือนคนหางไงเด้ตัวนี้เนาะ
โค่นหางไง
ถือว่าได้สดเนาะ
ตัวลึกหนาดีครับ
ลูกได้เลิกขาก็ดีลึงเง่าอะไรได้ไหม
ลึงเง่าดีครับ
ลึงอยู่ปูนเลยครับ4 เดือนย่นแท้เนาะ
ครับขนน้ำนมกำลังลน
4 เดือนย่นแท้เด้อครับตัวนี้เอ้าผู้ใดอยากได้ลูกทศพลครับเห็นลูกแล้วเนี่ยอยากได้แม่ม่านมีอยากได้แม่ลูกลูกพอเลือดลอยมี พาไปรุ่นกันตอน 4-5 เดือนเนี่ยลูกสาวเพิ่นนี่เนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าให้ลูกมาไข่แน่เด้เนาะ
เริ่มต้นดีๆแหละครับ
ถือว่าเป็นงัวที่ ให้ลูกไข่แน่ละเอามาง่ายเนาะกล้ามขาเป็นมัดเลยนี่
ได้สดพร้อมครับ
ลูกแรกครับพี่น้องลูกแรกโอ้น่าสนใจครับ งัวน้อยนี่เพิ่นสีแดงขึ้นไปหนาอยู่เด้เนี่ยหลังกำลังแตกนะมันว่า
หลังกำลังเป็นร่องเลยครับ
หลังกำลังสิเป็นร่องเป็นแตกครับนี่ แม่ก็บ่ขี้ลายขี้เล่เด้ครับแม่หนังหนาเด้นี่ เป็นงัวไทยติดบามันเนาะแม่เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ราคาเขาเปิดไว้หลายปานใด
เปิดไว้59,000ครับโปรโมชั่นเลยครับ
นี่ พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ครับลูกทศพลครับ59,000ผู้เอาไปต่อก็มีหม่องไปเนาะ ผู้เสียไปเลี้ยงไว้ก็คัก พี่น้องอนาคตดีเลยลูกสาวเพิ่นนี่ ลูกสาวทศพล นี่พี่น้องเคยเห็นแต่เพิ่นทับไว้เนาะบัดนี้เห็นลูกสาวเพิ่นแล้ว ราคากะ พอไปพม่า
ราคาแบ่งปันครับ
ถือว่าไปต่อได้ผู้เอาไป ผู้สิไปเลี้ยงเอานอเอาแนวมันกะเป็นตาละครับแม่นี่ ให้ลูกไข่แน่ให้ลูกดี
เอาของกัน
แต่นมดีดีนมแม่นี่เนาะ
ครับนมสวยครับชัดเจนดีบัดซุแนวครับ
ชัดเจนอ้าวนี่โคมที่สองเนาะต่อไป เอาใกล้ๆกันเลยเนาะ
แม่นเลยครับ
บัดนี้มาเบิ่งโคม ต่อมานี่เนาะครับเนาะเป็นโคมแม่ลูกแม่คือกัน
ที่เด็ดเลยครับ
ตัวนี้ให้ไรเลยตัวเหมือนเห็นบ่
แม่นครับเอ้ยคอ
ประเภทลูกหนายนเลยตัวนี้
ครับนอกตั้งปานง้อผูครับ
<laughs> ขาตรงหนอกตั้ง ลึงย่านครับเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ยเรื่องดีครับ
อันตัวนี้ลูกสาวพ่อได้ครับตัวนี้
เคฟ31ครับ
โอ้ KF31 ครับเบื้องใบนะครับ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย พี่น้องที่เห็น นี่เด้อ นี่ครับเกิดมือ4 มกราคม65มกรา
2 เดือนกว่า กุมภามีนา2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าๆโอ้พ่อน้องพ่อตัวง่วนหน่อยๆอยู่ได้นี่
แม่นครับ
แม่เพิ่นนี่ตัวที่ใดนี่ตัวเห็นอยู่นี่
ตัวที่3ครับ
ลูกตัวที่3เพิ่นติ
ครับ
ลูกตัวที่3สูงหลายไปได้แม่นี่
สูง145บวกครับ
สูง145บวก
ครับผมประกันตำหนิ
ลำโตยาวเกิงดีแม่นี่เนาะแต่ว่าสีหันสีบ่
ครับ
เข้มได้พี่น้องแม่นี่สีออก นวลๆแดงๆบาดเทินไว้ในเม็ดกระเปลือกเนาะ
ครับแต่ว่าทรงลูกดีครับ ผลผลิต ไอ้หลาไป
นมดีดีแม่นี่มันขุ่นดีป่ะ
คุณครับคุณเชื่องครับ
โอ้ง้อขุ่นดีอยู่พี่น้อง
แม่นครับเชื่องครับ
นม มาเบิ่งลูกครับเด้อ เครื่องอมเนาะ
ครับเครื่องอมแต่ว่าลูกเครื่องดำ
ฝ้อยหางหอนเรียบร้อยเด้อครับแม่นี่ นมชัดเจนวันนี้ลูกสาวเพิ่นนี่ครับนี่ พูดอะ <laughs> ยืนเป็นเก้า ปันค่อยปันงวดเถิกติ
ยืนละยืน
ขอบหูดำตัวลูกสาวเพิ่นนี่เนาะ ขอบหูดำขอบตาดำเล็บมาเลยครับเนาะ
โบดครบเครื่องครับตัวนี้
นี่เขาตา2 เดือนบ่
2 เดือนกว่า
โอ้หลังแดงครับเถอะแม่คือบ่แดงปานใด มันแดงได้พอบ่
ส่งลูกดีครับ
โอ้แดงได้พอได้เนาะ
แมนครับหูสวย
หูงามหน้าหวานเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ถือว่าหน้าสวยแล้วครับนี่เบิ่งเด้อความย่นของเพิ่นน่ะหนังอ่ะเพิ่นน่ะ
ตะนอกนี่หายากครับตะนอกแบบนี้
เพิ่น ประเภทลึงยาวอาดลาดโอ้สัวฮอด5 เดือนมันสิบ่เฟี้ยนมนามนมนามเพิ่นย่างเลย
แมนครับ
แม่นี่ก็อีกแม่หนึ่งเด้อครับ
ครับ
ให้ลูกโก้ ให้ลูกโก้พันหานบัดนี้แม่เนี่ย
โครงสร้างมันดีครับ
หันสีเพิ่นบ่งามเนาะ
แมนครับ
สีบ่งามบ่ถือตาคนบันไดแต่ว่าให้ลูกนี่เกินโตได้พี่น้องพุ่นน่ะ สีลูกแม่มันบ่มาแม่จากแม่จากแม่เลยตัวนี้แม่สีลูกแม่พุ่นน่ะบ่งาง
แม่มันทรงลูก
ก็แสดงว่างวดตัวนี้หม่องดีหม่องเด่นเพิ่นเนาะคือการส่งลูกเพิ่นเก่ง
ครับผม ครับโครงสร้างไง
บัดนี้ราคาเขาเปิดไว้หลายปานใด
79,000ครับ
70,000กับอีก 9,000พร้อมส่ง
พร้อมส่ง คุยกันได้อีก
ก็ต่อได้คือเก่าเนาะ
แมนครับ
การรับประกันก็จังบอกไว้เนาะ
แมนครับตำหนิสากล
การรับประกันก็คือบอกไว้แล้วพี่น้อง
ครับ
หน้าขามีดำอยู่เนาะ
มีดำครับหน้าขาดำ
มีดำหน้าขาดำมีน้อยเดียวนึงก็ส่งลูกมางามเนาะ
ครับ
มันเป็นน้ำ
พันธุกรรมของมันแหละส่งมัน
เป็นน้ำพันธุกรรม
ครับ
เป็นน้ำนอนน้ำแนวมัน
ครับ
เอาพี่น้องตามนอตามแนวไว้เด้อครับนี่แม่ที่ส่งลูกเก่งๆสิครับนี่ เดี๋ยวไป ส่องลูกเพิ่นอีกจะเข้ากัน นี่ครับลูกเก่งบ่เก่งกับเบิ่งเอาลูกครับนี่แดงนี่ บ่ไหวแม่เลยนี่ แดงเกินแม่ครับเกินแม่เนี่ยโอ้แม่นี่ส่งลูกเก่งครับเนาะนี่
ยืนยืนอะไรยืน
ย่นครับเนาะ ป้านข้างล่างแม่ ส่งฮอด4 เดือนมันสิบ่ เฟี้ยนุ่มนามนุ่มนามเพิ่นบ่นี่แม่ โค่นหางโค่น ใหญ่พูดอะ พูดอะอ่ะ คักกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มักกว่าละนี่มักคักกว่าละตัวนี้ มันตัวต่อไปเนาะครับเนาะ ครับตัวต่อมาตัวสุดท้ายท้ายสุดของกันคอก เบามิ้วเนาะ นี่ครับนี่ เป็นงัวแม่ม่านพะนะแต่ว่าแดงคักเด้อพะนี่
ประมาณ5 เดือนครับ
ท้องหาเดือนกับพริกแดงพะนะไม่ <laughs> เนี่ยพี่น้อง พริกแดงบราโวเอเชีย581แม่กะแดงแล้ว ซุ่มเอเชียนี่กะ ขึ้นซื้อหรือซ่าว่าให้ลูกแดงแล้วเนาะ
ครับผม
มาเจอแดงเจอแดงเอาสิว่าจังไรบัดนี้ แดงเจอแดงนี่คักนี่คือพี่น้องแสบตาพุ่นเด้ กำหนดคลอดเลยเนาะสิงหาคมมันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
นี่ครับสิงหาคม65เนาะ
แม่นครับ
นี่วันที่1หรือวันที่9นี่ล่ะ
เก้าเก้าครับ
โอ้9สิงหาคม65ครับนี่ใบเบอร์บอดหลอดไม่ด้วยครับเด้อ ใบเบอร์หลอดมี นี่ครับ HK ครับ581พริกแดงละตามพี่น้องมันหูตัวนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ในท้องเพิ่นนี่
ลูกที่สองครับ
โอ้ได้สดตัวนี้เนาะ
แม่นครับเครื่องครบ หน้าขาหน้าหลังดำ
ขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำนี่พี่น้อง เบิ่งกันคักๆเลยคุณบ่มันย่างมาให้คนเก่าบ่เนี่ย
แม่นครับ
สูงหลายปานใด
สูง138ครับ
สูงอยู่138
ถึง140เข้าๆครับผม
นมชัดเจนเลยเนาะ สภาพเล็บก็ถือว่าซ้ำงัวสาวแหละพี่น้องสภาพเล็บ นี่ เนื้อหนังดีสีแดงจึงครึ่ง เบิ่งช่วงท้ายช่วงหางนะครับนี่ โคนหางบ่ได้ใหญ่บ่ได้อวบปานใดเนาะครับเนาะกลมๆตรงลงมาฝ้อยหางสวยก็ถือว่าใส่ได้ ห้างเพิงครับเครื่องห้างเพิงเขาตำราคือกันแม่นี่ แดงคักแดงแน่อ้าวพี่น้องแม่นี่ราคาเปิดเลยสักเลยครับ
เปิดไว้59,500
59,000กับอีก500พี่น้อง
แม่นครับ
พี่น้องมัก อยากได้เด้อครับเด้องัวแม่บ้านทับให้แล้ว ซื้อไปบ่ต้องไปหาหมอทับอีกเนาะเริ่มจากเดือนคือท้องจากเดือนแล้ว
แม่นครับ 5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือนแล้วไหมพี่น้องนี่แม่ถือว่า
ลงหน้าก็ได้ลูกครับ
แม่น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 รุ่นHK เลยเนาะ แม่แดงเอาละพี่น้อง
HK581 ครับผม
แม่แดงแล้วติดโบสพร้อมบ่แดงร่องเบิ้งบัดนี้ พี่น้องมักตัวไหนเด้อครับจากนี้ไปพาเบิ้งมา โทรมาเบอร์ขึ้นมาให้หรืออยากมาเบิ้งตัวจริง บ้านกะอยู่ไปสะดวกมางานเนาะติดกับถนนเส้นสาขามร้อยเอ็ดครับบ้านสงเปื่อยบนเขาเลย วิทยาลัยเกษตรมานี่น้อยนึงเนาะ
ครับผม
เลยวิทยาลัยเกษตรมาน้อยเดียวก็เลี้ยวซ้ายลงมาเลยพี่น้องเนาะ บัดนี้ บ่าวไอ้ห้อยมิ้ว ก็ฝากยังพี่น้องเขาบ่นี่สุดท้ายท้ายสุดนี่
คือถึงงัวแม่ลูกงัวท้องคือผมได้เลยครับ
อ๋อ
ชัดเจนครับงัวผมรับประกันทุกตัวครับ
รับ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องมันนั่น
ไม่ต้องห่วงครับขั้นท้องก็คือตัวท้องก่อนส่งอยู่แล้วครับทุกตัวครับ
มีปัญหาโทรมาเลย
โทรมาเลยครับรับประกันให้ครับ
บ่มี อืออา
โมมี่ครับชัดเจนครับ
โอเค ชัดเจนมันจะได้เนาะ
ครับ
เอาสุดท้ายท้ายสุดครับมื้อนี้อันนั้นทั่วกับห้อยมิ้วเนาะ
ครับ
พรคลิปหน้าใช่ไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ